ทวารวดีนี่ก็เป็นพื้นที่ที่มีการผสมผสานคนหลายกลุ่มหลายชาติพันธุ์เนี่ยเข้ามาตั้งถิ่นฐาน
ค่ะ
ทวารวดีที่พูดถึงเนี่ยนะลังยาสิวโตโลโปตีพวกนี้มันเป็นเมืองท่าเท่านั้นการที่เป็นเมืองท่าเนี่ยมันเป็นที่รวมของคนหลายชาติพันธุ์เข้ามาทั้งพ่อค้าคนอพยพเข้ามาเนี่ยมันก็มาสมัยตั้งเริ่มตั้งแต่สมัยสุวรรณภูมิแล้วเข้ามาตั้งถิ่นฐานมันผสมผสานคละกันหมดเลยแต่การที่คละกันอยู่ในพื้นที่ตรงนี้เวลาที่ผ่านไปเป็นสามสี่ชั่วคนมันเกิดสำนึกร่วมว่าเป็นพวกเดียวกันแม้จะเป็นจะเป็นคนไทยไปแล้วก็มันก็คือพวกนี้เพราะฉะนั้นเวลาเราดูประชาประชาชนเนี่ยผู้คนเนี่ยเราต้องมีหลักนะหนึ่งคนกลุ่มนั้นอยู่ในพื้นที่อะไรในสมัยเวลาอะไรใช่ไหมถ้าเปลี่ยนมันก็เข้าสู่สมัยใหม่เพราะสมัยทวารวดีเนี่ยเป็นสมัยที่มันเติบโตเป็นบ้านเป็นเมืองมีภาษาใช้มีศิลปะวัฒนธรรมใช้โดยเฉพาะเรื่องทางศาสนาและความเป็นทวารวดีของเราเนี่ยดูหลักฐานทางศาสนาแล้วส่วนใหญ่เป็นพุทธมีทั้งพุทธพุทธมหายานกับเถรวาทเนี่ยมาผสมกันอยู่เลยสิบสามขึ้นไปเนี่ยเป็นอิทธิพลของมหายานทั้งนั้นแล้วตรงนี้ในช่วงเวลาเนี่ยมันมีเส้นทางการค้าทางทะเลของราชวงศ์ถังที่ผ่านจากจีนมาถึงอ่าวไทยตัดไปมาลายูแล้วก็ไปอินเดียมันก็เกิดว่าเมืองท่าอะไรขึ้นเยอะและในช่วงเวลาเนี่ยแคว้นใหญ่ๆอีกแคว้นหนึ่งคือศรีวิชัยใช่ไหมร่วมสมัยกันแม้ทั้งเจนละร่วมสมัยกันอันนี้คือหลักฐานที่เราได้จากที่เราศึกษาตรงนี้นิทวดีในที่ผมพูดถึงเนี่ยมันหมายถึงว่าเป็นยุคสมัยเวลาตั้งแต่พุทธที่ที่สิบสิบ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ สิบสองมา
สองขึ้นมาพอต่อจากสิบสี่มันก็เข้ายุคใหม่